เป็นกระแสร้อนๆของช่วงนี้เลยนะคะ จากกรณีที่ช่องเจ็ดแถลงการประกาศยุติสัญญากับพระเอกหนุ่มโก้วศิน โดยมีผลตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา จนเกิดกระแสดราม่าร้อนแรงในโลกโซเชียล โดยชาวเน็ตแห่คาดเดาว่า เป็นเพราะพระเอกหนุ่มไปร่วมรายการดังที่อยู่ต่างช่อง โดยไม่มีการขออนุญาตต้นสังกัดจึงเป็นเหตุให้ถูกยกเลิกสัญญานักแสดง และเมื่อไปส่องความเคลื่อนไหวล่าสุดของหนุ่มโก้วศิน เจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพตัวเองพร้อมทั้งเขียนแคปชั่น แคปชั่น แคปชั่น โดยมีแฟนๆเข้ามาให้กำลังใจกันอย่างมากมาย รวมไปถึงคนในวงการบันเทิง ก็เข้ามาให้กำลังใจกันอย่างมากมาย ในขณะที่อีกโพสต์นะคะ หนุ่มโก้ก็ได้โพสต์ภาพจากรายการร้องข้ามกำแพงช่องเวิร์คพอยท์ที่เจ้าตัวเพิ่งไปออกรายการมา พร้อมแคปชั่นบอกว่าใช่ครับ ผมเองครับ ขอบคุณพี่แพรวมากครับ ยินดีที่ได้ร้องเพลงด้วยกันนะครับ